สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มสามจะมานำเสนอเรื่องโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ สมาชิกได้แก่ นายจิติพัฒน์เลขที่ห้า นายธนากรเลขที่หก นางสาวณัฐริกาเลขที่สิบแปด นางสาวสุภานันท์เลขที่ยี่สิบสาม นางสาวกนกพรเลขที่ยี่สิบสี่ นางสาวจิรัชยาเลขที่ยี่สิบห้า นางสาวนิชารีเลขที่ยี่สิบหก และนางสาวพิมนาราเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
อ่ะขยับหน้าจอด้วยลูก เอาที่หน้าจอ อ่ะขยับเก้าอี้หน่อยโต๊ะ ดันโต๊ะเข้ามาอีกหน่อยก็ได้
นักศึกษาแพทย์มารวมกันตรงนี้ค่ะ
อ่าเยี่ยมมากค่ะเร็วค่ะนักศึกษาแพทย์กระตือรือร้นหน่อยลูกเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาในเคสของผู้ป่วยเบสนะคะ โดยเขามาจาก การตรวจโรคประจำปีนะคะ เชิญผู้ป่วยค่ะ เบสเนี่ย เราได้วินิจฉัยจากอะไรบ้างคะ เออ พูดเลย
ค่ะ ค่ะการวินิจฉัยนะคะหนึ่งการเจาะตรวจการเจาะเลือดตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด Complete Blood Count หรือเรียกว่า ซี บี ซี ค่ะ อาจพบฮีโมโกลบินต่ำเกล็ดเลือดต่ำจำนวนเม็ดเลือดขาวสูงหรือต่ำกว่าปกติก็ได้ และอาจพบเม็ดเลือดขาวตัวอ่อนได้ แพทย์จะตรวจยืนยันการวินิจฉัยโดยการตรวจไขกระดูกเพื่อนับจำนวนเซลล์ตัวอ่อน ส่งตรวจพิเศษเพื่อแยกชนิดเซลล์ ไมลอยด์และลิมฟอยด์รวมถึงส่งตรวจโครโมโซมเพื่อการ พยากรณ์โรคค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ การเจาะไขกระดูกเป็นการตรวจที่จำเป็นในการวินิจฉัยมะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยแพทย์จะใช้เข็ม ดูดและตัดชิ้นเนื้อบริเวณหลังกระดูกสะโพกหรือหลังกระดูกเชิงกราน แต่ไม่ใช่การเจาะน้ำไขสันหลังค่ะ ระยะเวลาในการเจาะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ไม่ต้องนอนที่โรงพยาบาล
ขอถามคุณหมอนิดนึงไม่ได้เจาะน้ำไขสันหลังหรือว่าเจาะ
ก็ในเคสนี้ก็จะเป็นการเจาะเลือดค่ะ ในเม็ดเลือด การตรวจเจาะความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด
ไม่ใช่การเจาะ น้ำไขสันหลัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่การเจาะน้ำไขสันหลัง
แต่ว่าเจาะที่บริเวณ
มันจะตัดชิ้นเนื้อ
กระดูกไขสันหลัง
ตัดชิ้นเนื้อบริเวณ กระดูกสะโพก
คุณหมอสับสนแล้วคุณหมอเอาใหม่คุณหมอเรียบเรียงให้ครูหน่อยครูงง โรคนี้มันมีรุ่นพี่เราเป็นไง เออครูก็เคยรู้ข้อมูลมาอยู่ส่วนหนึ่ง อ่ะเอาต่อเลยค่ะเดี๋ยวค่อยมาถาม
ต่อไปเป็นชนิดนะคะ นักศึกษาคิดว่า มะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีกี่ชนิดคะ
ก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองชนิดค่ะ ก็คือแบ่งตามระยะเวลาเกิดกับแบ่งตามชนิดของเซลล์มะเร็งค่ะ แบ่งตามระยะเวลาเกิดนะคะ ก็มีสองอย่างก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันนะคะ ก็คือการที่เซลล์ตัวอ่อนของเมล็ด ของเม็ดเลือดขาวแบ่งตัวอย่างรวดเร็วนะคะ ก็อาการโรคนี้จะเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันแล้วก็รุนแรงค่ะ ผู้ป่วยจึงต้องได้รับการรักษาอย่างทันทีค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังค่ะ คือการที่เม็ดเลือดขาวถูกผลิตออกมามากเกินไปทำให้ผู้ป่วยมีเม็ดเลือดขาวมากกว่าปกติ เนื่องจากความผิดปกติเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ผู้ป่วยจะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ เป็นเวลานับปีค่ะ แต่ก็สามารถตรวจ พบได้จากการตรวจเลือดค่ะ
ค่ะถ้าแบ่งตามชนิดของเซลล์มะเร็งนะคะ ก็จะมีอีกสองชนิดค่ะ ก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดไมอีโลจีนัสค่ะ เป็นชนิดของมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ในสายไมอีลอยด์เติบโตผิดปกติค่ะ สองก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด ลิมโฟซิติกค่ะ เป็นมะเร็งที่เกิดจากการผิดปกติของเซลล์ในสายของลิมฟอยด์ค่ะ ค่ะ อาการของผู้ป่วยที่พบในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมาจาก ต่อมน้ำเหลืองตับและม้ามโตค่ะ จากการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ แต่ว่าอาการก็มีหลายอย่างนะคะ แล้วแต่ชนิดค่ะ บางรายก็มีการ เลือดออก ง่าย รวมถึงมีไข้สูงหนาวสั่น แปรงฟันแล้วมีเลือดออก หรือบางรายก็จะอ่อนเพลียหน้ามืด บางรายก็น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ และนักเรียนคิดว่าสาเหตุของเบฟที่มาในวันนี้คืออะไรคะ
สาเหตุเกิดจากการมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเติบโตมากผิดปกติ โดยไม่ทราบสาเหตุและการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดของเซลล์เหล่านี้ ได้ไปรบกวนการสร้างเซลล์เม็ดเลือดปกติชนิดอื่นของไขกระดูก ทำให้เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวปกติและเกล็ดเลือดลดลงค่ะ หรืออาจเกี่ยวกับการติดเชื้อ ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง การได้รับสารเคมีบางอย่าง เช่น เบนซีน ฟอร์มาลดีไฮด์ เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด เฮมาโตโพเอติก สเต็มเซลล์กลายพันธุ์ทำให้เกิดความผิดปกติ ในการเจริญเติบโตและแบ่งตัวของเซลล์ค่ะ หรืออาจเกิด หรืออาจเกิดจากการเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์และสิ่งแวดล้อมค่ะ
และคิดว่าเรามีวิธีรักษาและการป้องกันอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
วิธีรักษานะครับ วิธีหนึ่งคือการจำเพาะเจาะจงของต่อเซลล์มะเร็งครับ โดยการที่เป็นการรักษามะเร็งแบบออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็งครับ โดยการใช้ยาหรือสารยับยั้งกระบวนการส่งสารระดับเซลล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเจริญเติบโต และแบ่งเซลล์ของเซลล์มะเร็งครับ สองนะครับ การบำบัด บำบัดสารเคมี บำบัดครับ หมายถึงการให้ยาที่มีฤทธิ์ทำลายหรือ
ใช้เคมีบำบัดคุณทศพลขยับตัวเองไปนิดนึงใครเป็นบอลเพื่อนเออนะแกล้งเพื่อน มันอ่านไม่ได้จ้า
การรักษาด้วยเคมีบำบัดครับหมายถึงการให้ยาที่มีฤทธิ์ทำลายหรือ หยุดยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้อร้ายครับ บางครั้งครับอาจจะมีการทำลายเซลล์ปกติของร่างกายครับ ส่งผลให้เกิดผลข้างเคียง เช่นคลื่นไส้ อาเจียน ปากอักเสบ เบื่ออาหาร ภูมิต้านทานต่ำ ท้องเสีย ผมร่วง ซึ่งอาการเหล่านี้ จะมากน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของยาและสภาวะความแข็งแรงของร่างกายครับ รวมถึงความพร้อมทางด้านจิตใจของผู้ป่วยครับ สามครับ การปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด แพทย์จะนำเซลล์ต้นกำเนิด จากเลือดหรือไขกระดูกของผู้ป่วยเองครับ และญาติพี่น้องหรือผู้บริจาคครับ ที่เข้ากันได้มาปลูกถ่ายให้ผู้ป่วยหลังจากรักษาโรคนี้มาระยะ สงบครับ เพื่อไม่ให้เพื่อลดโอกาสให้กลับมาเป็นซ้ำครับ
ส่วนการป้องกันนะคะ จะหลีกเลี่ยงการสัมผัส สัมผัสสารกัมมันตรังสีค่ะ หรือสารเคมีที่ก่อโรคมะเร็งค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ ดูแลสุขภาพสุขอนามัยและความสะอาดค่ะ โดยเฉพาะในช่องปากและฟันค่ะ ไม่ควรอยู่ในที่แออัดเพราะจะ เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆและพักพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ค่ะ ข่าว นะคะ นิกกี้ ไอคอกเสียชีวิตจากลูคีเมียในวัย สี่สิบเจ็ด ปี เธอเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่โอคลาโฮมา สหรัฐอเมริกา เธอถูกตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากต่อสู้กับโรคลูคีเมียมามากกว่า สามสิบสี่ สัปดาห์ค่ะ โดยซูซาน แรปเซกลอสกี้ ที่เป็นพี่สะใภ้ของเธอได้โพสต์มาออก ได้มาโพสต์ไว้อาลัยทางเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ
ข่าวต่อไปก็เป็นน้องเฮิร์ต เด็กหญิงวัยหกขวบที่ใจสู้มากๆ เพราะว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวขั้นรุนแรง ใช้เวลารักษานานกว่า สี่ ปี ล่าสุดก็มีการปลูกถ่ายไขกระดูกสำเร็จแล้วค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครูถามนิดนึงลูก โอกาสที่เป็นแล้วมีโอกาสหายไหมที่เราหาข้อมูลมา หายสนิทเลยไหมถ้าปลูกถ่ายไขกระดูกใช่ไหม
มี
มีแล้วก็ผู้ป่วยเขาได้รับเคมีบำบัดก็จะมีอาการข้างเคียงกับผู้ป่วยทั่วไปที่เป็นมะเร็งแล้วก็รับเคมีบำบัดใช่ไหมลูก
มีค่ะส่งผลกระทบข้างเคียง
อ่าแล้วเพื่อนที่มาเนี่ยมีลักษณะภายนอกอะไรเด่นบ้างที่คิดว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือบอกไม่ได้
เพื่อนมาตรวจใน อะไรนะตรวจประจำปีค่ะ แล้วก็พบว่าน้ำกับตับเนี่ยโต ก็เลยวินิจฉัย
ถ้าแสดงว่าถ้า อยู่ภายนอกเฉยๆเราจะแยกไม่ออกใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีอาการใด
มันจะแตกต่างจากสองโรคที่เพื่อนรายงานไหมเมื่อกี้
ๆแตกต่าง
อันนี้ไม่สามารถจะจำแนกได้ภายนอกต้องมีการวินิจฉัยภาย
ภายใน
เออร่างกายหลาย ๆ ส่วนถึงจะระบุโรคนี้ได้เนาะเพราะที่คุณเล่าให้ฟังว่าเรามีรุ่นพี่มปลายหลายปีแล้วที่เขาเป็นโรคนี้เขาต้องไปนัดเจาะไขกระดูกที่เชียงรายพะเยาทำไม่ได้ต้องไปเจาะก็จะดู ค่าของเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวนี้ว่าเพิ่มมากขึ้นไหมแล้วก็ใช้คีโมบำบัดถึงได้ หยุดพักการเรียนไปหนึ่งปีแล้วดีขึ้นก็กลับมาเรียนก็จะเช็คค่าต่อไม่ได้หายขาดนะลูก โรคนี้ไม่ได้หายขาดต้องเช็คระยะเหมือนเป็นมะเร็งอยู่ในตัวนี่แหละ ต้องคุมหลาย ๆ อย่างเนาะอ่ะคุณไมค์มีอะไรเสริมไหม
ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ได้ครับ
ถ่ายทอดไหม
ได้
อ่าได้เมื่อกี้ฟังอยู่เนาะอ่าโอเค
นักเรียนบอกว่าเมื่อกี้แบบสารที่มันก่อลิวคีเมียก็คืออะไรนะสารเคมี สารเคมีที่ทำให้เกิด
เบนซินฟอร์มาลดีไฮด์เหรอ
มันคือน้ำมันไหม
เขาไปสัมผัสยังไงลูกเบนซีนกับฟอร์มาลีน ฟอร์มาลีนหรือฟอร์มาลดีไฮด์ นักเรียนหาข้อมูลดูซิลูกถามคนที่สาม
แบบ หนูต้องเบนซีนเนาะถ้าเบนซีนเนี่ยจะเป็นชื่อน้ำมันใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสารเบนซีนอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดลูคีเมียมันจะอยู่ในพวกของแบบโฟมอย่างเงี้ยกล่องโฟมหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนาะไม่ได้เป็นแบบน้ำมันเบนซีนเนาะแล้วเราไปเติมน้ำมันมันเป็นยังไง
อ่านักเรียนขยายขยายข้อมูล
เคมี ใช่ไหม
ขยายข้อมูลดูลูกตรงที่หนูเขียนอะ ขยายดูข้อมูลที่หนูเขียนอะที่สาเหตุ สารเคมีอ่าเบนซีน
ต้องเป็นเบนซีนใช่ไหมถ้าเบนซีนจะเป็นน้ำมันเนาะแต่ถ้าเบนซีนจะเป็นแบบสาร เคมีอะไรของมันจะเป็นสารที่แบบจะเอาไปทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพวกกล่องโฟมหรือว่ายาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าสมมติหนูใช้เบนซีนเงี้ยเอาเราสมมติเราไปเติมน้ำมัน
พลาสติกอืม แล้วก็เป็น
เราจะเป็น <laughs> เราจะเป็นลูคีเมียไหมใช่ไหมคนที่เติมน้ำมันอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะอยู่ในสารระเหยก็ได้
ฟอร์มาลดีไฮด์แล้วลูก
สวัสดีครับ
เบอร์สี่ใครรู้แล้วเร็ว ข้อมูลได้ไหมฟอร์มาลดีไฮด์ ก็พูดที่